โมงครึ่งออกเดินทางไปพร้อมกัน
まあ過酷なね移動してきたけども、試合もね過酷を少し覚悟しながら
ก็เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างยากลำบาก
We tomorrow is match, so they no need too much feeling pressure. Just make good prepare.
เตรียมเตรียมร่างกายวันนี้ให้พร้อมเพื่อที่พรุ่งนี้มันเป็นวันที่ดีของเราเฮ้ยโอเคครับ
Okay guys, morning. Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, ten side, one, two, four, five, six, seven, eight, nine, ten side, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Yes, good. Nice. Yes, push your hip. Yes, back. Nice. Nice. Nice.
เฮ้ยอย่าแกล้งเฮ้ยเฮ้ยหล่น
Okay.
สองคน
จูบอลนะ Okay. Fall down, fall down, fall down. Go.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Go C T, pressure the ball, pressure the ball, pressure the ball. Yeah, go. Pressure the ball, pressure the ball. Ah,
ไม่ได้แล้วโห
Okay, left it, pressure the ball.
อย่าอย่ากดไว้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 
Same timing.
Uh, welcome to the pre-match press conference, Shopee Cup.
えーまあ、ショッピングカップ、新しい大会のね、えー、開幕戦、アウェーということで、私自身も初めてのインドネシアだし、えー、非常に楽しみに乗り込んできました。
ครับแน่นอนนะครับว่าอันนี้เป็นรายการใหม่ในในการแข่งขันฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็มีความรู้สึกที่ตื่นเต้นที่ได้ร่วมรายการนี้ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เดินทางมาที่แข่งที่สนามแห่งนี้ครับ
まあ、あのお互いに国内でのね、リーグを戦いながらでのこの、えー、国際試合、国際大会ということで、お互いにね、あのー、東南アジアのサッカーレベルを高めるべくね、いいサッカーを展開していきたいなと思います。
ก็จะเป็นรายการที่ได้วัดคุณภาพนะครับว่าเราอยู่คุณภาพตรงไหนในระดับอาเซียนนะครับ
ครับก็เป็นเกมแรกในทัวร์นาเมนต์แล้วก็เป็นครั้งแรกของสโมสรนะครับ ก็จริงๆแล้วเราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาเล่นในรายการนี้ครับ ก็คิดว่าทุกคนพร้อมที่จะลงไปโชว์ในวันพรุ่งนี้ แล้วก็จะทำผลงานให้ออกมาดีสุดในวันพรุ่งนี้ครับผม
In the game tomorrow. Thank you.
Thank you.
Thank you.
ยืดดีว่า อืม อืมยืด
แล้วก็พรุ่งนี้เราต้องเล่นสนามนี้พยายามเช็คดูสภาพ
Stadium.
ピッチに乗り込んでの
แน่นอนเกม away มันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องเตรียมใจไว้นะต้องเตรียมพร้อมสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจ ครับพยายามชนะแล้วกลับไปด้วยกัน เตรียมได้ตั้งแต่วันนี้เลยไปเลย
Selamat datang kami ucapkan kepada tim B G Pathum dari Thailand.
เร็วขึ้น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 มา เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
Upside double pass, head and tail, one two.